นี้สิ้นสุดทริป การโรยตัวปีนผาของกลุ่ม Anatha Tour นะฮะถ้ำน้ำบ่อผีปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนนะ เดินทางตั้งแต่วันที่ 4 วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2559 นะฮะ วันนี้สิ้นสุดทริปแล้วเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
กระเซิงแล้ว
<laughs> อันนี้ staff นะครับที่เดินไปนี่ <laughs> แล้วตามกลุ่ม staff ไปครับ
ผู้ใดล้มก็ช่วยดึงกันขึ้นมา ผู้ใดเสียน้ำตาก็ยื่นผ้าเช็ดหน้า หากใครยังท้อก็ช่วยเป็นกำลังใจ
นี่จะไปถ่ายรูปตรงจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิว ถ้ำน้ำบ่อผีนะ อันนี้มาเป็นครั้งที่2นะครับ ก็คิดว่าซีซั่น3มีแน่นอนนะครับ รอบนี้มากันเกือบ40 คนนะครับ ชุดใหญ่สุดเลยนะฮะ ทีมงานจาโบแห่งบ้านลุกข้าวหลาม นะฮะจัดการ เรื่องครัวเรื่องอะไรพื้นที่นะครับ พวกเรา Anatha Tour ประสานงานกันเอาอุปกรณ์โรยตัว safety ทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดเลยนะครับ อันนี้คือ นี่แหละครับ จุดชมวิวนะฮะ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็ โดรน ออกโดรนมาก่อนทริปแค่2วันนะครับ มีเวลา2วันไม่ถึง48ชั่วโมงนะ แล้วก็ดูเขาถ่ายรูปกันนะฮะ
เห็นใจซึ่งกันและกัน เห็นเราหรือเปล่า
หนึ่ง สอง
ไม่เป็นไรครับให้เขาเถอะ
เอาอีกลูกหนึ่ง สอง สาม
ก็
เมื่อวานนี้หน้าตาแต่ละคนนี่แบบ อะไรวะเนี่ย
ขึ้นมาถึง
ตายให้ได้เลย
เอาออกก่อนเดี๋ยวกล้องเจ๊งอีก
วอลลี่ ฝาบัญญัตินะครับ พี่ยักษ์อนาถาครับสุดยอดนะพี่นะ คลิปไม่ธรรมดา
เดี๋ยวไม่ถึงที่ผม
แล้วก็ ทีมงานนะฮะนี้เด็กน้อยครับ เดี๋ยวมือบังคับโดรนนะกับพี่วุฒินะครับ
อย่าไปพิงเสานะอย่าไปพิงเสานะ
อย่าพิงเสาอย่าพิงเสา
เดี๋ยวได้เที่ยงลงไปเก็บกันหมด
อย่าพิงนะอย่าพิงนะ
ไม่เสาเขาฝั่ง
ไม่ถ้าถ่ายโดมต้องเอาป้ายอ่ะหันออกไปข้างนอก
ต้องรีบกด
อย่าเพิ่ง
แดงไว้ก่อน
อ๋อ
เราจะหารูปอ่ะ
ตรงนี้นะ ยิ่งเอื้อเฟื้อยิ่งมีเหลือยิ่งมีเยอะ
อย่าเพิ่งดึง
ยันก่อน
โลกยังสวยด้วยความรักเสมอ
ปล่อยเลยก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่ง ไอเปอร์จับก็ได้
เด้อพี่น้องเด้อ มาเติมความรักลงในหัวใจ
แล้ว
เด้อพี่น้อง
เฮ้ย
กลับด้านจะผูกไหน
โอ้ยเร็วมาก
กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
ต้นนั่นไงต้นเดนจรัสเนี่ยเอาต้นไปผูกเดนจรัส
ตรงเอาด้านคุณนี่กลับมาทางนี้
ไม่ ไม่เราถ่าย
คนเยอะนะฮะเลยชุลมุน นะฮะถ้ำน้ำบ่อผีนะครับ จุดเซตเชือกโรยตัวลงมานะครับ
ผูกขวางขวางหลังพิยะขวางหลังพิยะ
เป็นหลุมยุบนะฮะแล้วก็ปีนขึ้นหน้าผา70 เมตรกับ90 เมตรนะฮะ เดินลงมา
แบ็คกราว
ไป
เอาผูกนี้ผูกนี้ น้องข้างบนเดี๋ยวผูกข้างบนเนี่ย
ตรงนี้มันจะบังพี่
ไม่
มันได้แนวต่ำๆ
พิยะตรงนี้ไม่ต้อง
ต่ำๆเลยพี่
ก้อนหินก็ได้พิยะไม่ต้องไกลกระเสาต้นเบญจรัตน์อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันตีเลย
ประเด็นคือเราถ่ายที่ไหนกัน
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นถ้ำเลย
สูงสูงหน่อย
ไม่มี
สูงสูงหน่อย
อาแขน
ขยับขยับขยับ
ขยับเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ เอาสิบีแล้วกันให้แขนสูงอ่ะเดี๋ยวให้แขนยาว
เดี๋ยวนะพี่ยกเห็นหน้ายกสูงดิ
เดี๋ยวสิ
ลงตรงนี้หน่อย
เดี๋ยว
ขอไปก่อนขอไปก่อน
ตัวไม่น้อยนะเนี่ย
ได้ยังเนี่ย
ยัง
เห็นไหมเนี่ย
อ่ะ10 วินะ
10 วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 1เอายังเนี่ย
น่าจะเสร็จแล้ว
พี่ยาแถวนี้
รู้สึกจะไม่ได้
เดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้
ก็เบสถ่ายให้เลย
ไม่ได้อารมณ์เซลฟี่ไงอ่ะสิพี่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องบอกเงียบๆไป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  เบสบอกเลยนะ4 3 2 1เย้
ได้ป่ะ
กล้องนี้มั่งกล้องนี้มั่ง
โอ๊ย